ในประวัติศาสตร์วีรบุรุษโล่นั้นถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องแต่ในกาลเวลาที่เลือนหายไปกลับมีชายผู้หนึ่งผู้ถือกำเนิดเป็นตำนานก่อนการมาของนาฟูมิเขามีชื่อว่ามาโมรุชิโรเนะผู้กล้าโล่แห่งอดีตกาลผู้ถูกอัญเชิญมาเพื่อต่อกรกับคลื่นแห่งมหันตภัยผู้เป็นความหวังของชาวซิลทรัคแต่ในอีกฟากฝั่งหนึ่งเขาถูกขนานนามว่าราชาปีศาจโล่ตำนานของเขาเป็นทั้งแรงบันดาลใจและเป็นเงามืดที่สั่นสะเทือนทั้งโลกและยังคงเป็นผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดมาโมรุชิโรเนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมเมฆคราวนี้เราก็จะมาทำความรู้จักผู้กล้าโล่อีกคนนะครับซึ่งจะเรียกว่าเป็นผู้กล้าโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้หรือจะเรียกว่าผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่ผิดเลยครับเรื่องราวของเขาคนนี้จะเป็นยังไงจะมีความน่าสนใจขนาดไหนลองมาฟังในคลิปนี้ดูได้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนดูส่วนใหญ่ของช่องเราดูคลิปแต่ไม่กดไลค์กันเลยอยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยสำหรับภาพประกอบนะครับผมจะผมจะใช้รูปของนาฟูมิเป็นภาพหลักนะครับเพราะว่าตัวของมาโมรุเนี่ยมีบทเพิ่งมีบทในตอนเล่มที่ยี่สิบครับคือภาพโคตรจะน้อยเลยเลยอาจจะหาภาพประกอบได้ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพยายามให้มันกระชับที่สุดเท่าที่จะกระชับได้ละมาโมรุผู้กล้าจากอดีตกาลก่อนการหลอมรวมครั้งที่สามซึ่งถ้านับเวลานะครับนาฟูมิคาดการว่ามาโมรุเนี่ยอยู่มาแล้วเกือบ สองถึงสามพัน ปีเลยตัวของมาโมรุปรากฏตัวขึ้นในนิยายเล่มที่ยี่สิบซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มของนาฟูมินั้นถูกวาร์ปมาในอดีตยกหมู่บ้านเลยมีแค่บางคนที่ไม่ได้มานะครับคนที่ไม่ได้มาคือฟีโลอิซึกิซาดีน่ากับชิวดีน่าซึ่งคนที่ถูกวาร์ปมาในกลุ่มของนาฟูมิก็จะมีนาฟูมิลาทาเลียดีเซียเมลตี้โฟเลนแล้วก็เด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านนะครับที่เป็นหน่วยงานฝีมือของนาฟูมินะครับซึ่งในช่วงที่คนถูกวาร์ปมายังโลกในอดีตนะครับพวกเขาก็ได้แบ่งกลุ่มกันเพื่อออกสำรวจพื้นที่และกลุ่มของเรนก็ได้บังเอิญไปเจอกับตัวของมาโมรุและก็เรนนะครับทั้งสองกลุ่มได้ปะทะและก็ต่อสู้กันอย่างรุนแรงเลยหลังจากนั้นกลุ่มของนาฟูมิก็ได้มาสมทบในการต่อสู้นะครับถึงแม้ฝั่งของมาโมรุจะมีคนที่น้อยกว่าแต่ด้วยฝีมือของมาโมรุกับของเรนครับทำให้กดดันกลุ่มของนาฟูมิได้พอสมควรเลยถึงแม้กลุ่มของนาฟูมิจะมีคนเยอะกว่าแล้วก็อาวุธศักดิ์สิทธิ์เยอะกว่าด้วยก็ยังเสียเปรียบให้กับมาโมรุในระหว่างการต่อสู้กันอยู่นั้นหน่วยเงาที่พ่วงมาด้วยก็ได้เข้าไป จับตัวประกันครับเป็นเพื่อนของมาโมรุแล้วขู่ว่าให้เลิกจู่โจมซะให้เลิกต่อสู้ซึ่งนาฟูมิเองก็สังเกตได้ว่ากลุ่มของมาโมรุเนี่ยรักเพื่อนรักฝูงอาจจะเป็นคนดีก็ได้เลยคุยกันแบบดีๆหลังจากคุยกันไปและปรับความเข้าใจกันก็พอได้รู้แล้วว่าตอนนี้โลกที่นาฟูมิอยู่คือโลกในอดีตซึ่งจะมีแค่ผู้กล้าธนูกับผู้กล้าโล่เท่านั้นแล้วการที่มาโมรุโจมตีเลนนั้นก็เป็นเพราะว่า ผู้กล้าดาบกับผู้กล้าหอกนั้นยังเป็นคนของโลกอื่นถือว่าเป็นศัตรูกันสำหรับในยุคนี้นะครับคือผู้กล้าคือไม่ได้ญาติดีกันเลยนะครับคือแบบอยู่ใครอยู่มันเลยถ้าผู้กล้าจากโลกอื่นมาก็คือจะต่อสู้กันอย่างดีเลยไม่มีการเจรจาอะไรทั้งนั้นนั่นทำให้มาโมรุโจมตีก่อนค่อยถามนั่นเองเพราะคิดว่าเป็นศัตรูที่มาบุกโลกหลังจากนั้นตัวของนาฟุมิก็ตามมาโมรุกลับไปที่เมืองซิลทรัคซึ่งพอลองสืบประวัติกันแล้วนาฟุมิลองให้เมลตี้กับคนอื่นลองหาข้อมูลเกี่ยวกับซิลทรัคดูก็สรุปไว้ว่าซิลทรัคนั้นเป็นอาณาจักรของมนุษย์สัตว์ก่อนที่ซิลเวลจะถือกำเนิดขึ้นซึ่งเป็นอาณาจักรเริ่มต้นเองซิลทรัคเนี่ยเป็นอาณาจักรเริ่มต้นก่อนที่ผู้กล้าโลกจะสถาปนาเมืองซึ่งในเมืองซิลทรัคนั้นก็มีทั้งมนุษย์และมนุษย์สัตว์มันไม่เหมือนกับตอนปัจจุบันที่ซิลทรัคซิลเวลนั้นมันมีแต่มนุษย์สัตว์อย่างเดียวแล้วซิลทรัคเองก็เป็นอาณาจักรเล็กๆถ้าให้พูดคืออาณาจักรเนี้ยมันใหญ่พอๆกับหมู่บ้านของนาฟูมิเลยแต่ยังมีสถาปัตยกรรมที่ใหญ่กว่าและหมู่บ้านอย่างเงี้ยยังมีการขาดแคลนอาหารอะไรต่างๆพอสมควรเลยมาโมรุเองก็พยายามจะพยายามเจรจากับอาณาจักรอื่นๆแล้วเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ด้วยเนื่องจากซิลทรัคนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับอาณาจักรเทียนซ่าซึ่งเป็นอาณาจักรมหาอำนาจที่ใหญ่กว่าซิลทรัคแบบมหาศาลเลยก็คิดสภาพครับเทียนซ่าเนี่ยเหมือนอาณาจักรมิโรมาร์กส่วนซิลทรัคเนี่ยเหมือนหมู่บ้านนาฟูมินะครับแล้วสาเหตุที่เทียนซ่าต้องการดินแดนของซิลทรัคหนึ่งคืออ้างว่าดินแดนของซิลทรัคเนี่ยมันเคยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทียนซ่าสองคืออายที่เป็นอาณาจักรแห่แท้ๆแต่ยังไม่สามารถปราบเทียนซ่าให้อยู่ในอานัตได้มันเป็นสองเหตุผลใหญ่ๆเลยที่ทำให้เทียนซ่าต่อสู้กับซิลทรัคแล้วตัวของหมู่บ้านของทมิตอนเนี้ยอยู่ท่ามกลางสงครามเลยคืออยู่ตรงเกือบตรงกลางระหว่างเทียนซ่ากับซิลทรัคเลยคืออยู่กลางสงครามเลยอะด้วยความจำเป็นนาฟิจึงได้ร่วมมือกับมาโมรุเพื่อดูแลหมู่บ้านของตัวเองด้วยแล้วก็ช่วยมาโมรุด้วยนาฟิเองก็กลัวว่าการไปยุ่งกับอดีตอาจจะทำให้อนาคตเปลี่ยนไปก็ได้แต่พอคิดดูอีกทีเวลานี้กับปัจจุบันมันก็ไกลกันพอสมควรนาฟูมิจึงได้เข้าร่วมกันรบครั้งนี้เพื่อช่วยอาณาจักรซิลทรัคและก็ช่วยหมู่บ้านของเขาด้วยพวกนาฟูมินั้นได้วางแผนกันเพื่อที่จะต่อสู้กับอาณาจักรซิลทรัคมาโมรุนั้นรับหน้าที่ในการไปเจรจากับผู้กล้าธนูซึ่งผู้กล้าธนูในโลกนี้นะครับเป็นราชาของอาณาจักรเทียนซ่าส่วนตัวของนาฟินั้นจะรับหน้าที่ในการทำลายกองกำลังของเทียนซ่าเองและก็ให้รัฐเลียนั้นไปเป็นไม้กันหมาซึ่งตัวของรัฐเลียเนี่ยจะเรียกว่าอยู่ในโหมดผู้ไก่เกลี่ยซึ่งผู้ไก่เกลี่ยนั้นจะเป็นผู้ที่มีความสามารถในการสำเร็จโทษผู้กล้าได้จากนั้นตัวของมาโมรุก็ได้ไปเจรจากับผู้กล้าธนูของเทียนซ่าและตัวของฟิก็ได้เข้าไปทำลายกองกำลังของเทียนซ่าด้วยการที่เขาใช้โล่ดึงดูด monster ในป่าและให้หน่วยเวทมนต์นะครับเพิ่มเวท buff ให้กับปีศาจแล้วก็ล่อปีศาจพวกนั้นเข้าไปถล่มกองกำลังของเทียนซ่า จนแบบกองกำลังของเทสซาดีเละเทะเลยหลังจากจบศึกครับก็ได้กลับมาคุยกันแล้วก็มีการพูดประมาณว่าการที่ผู้กล้าในอดีตนั้นถูกตั้งฉายาว่าปีศาจโล่นี้แต่มันอาจจะเป็นฝีมือของนาฟุมิเองก็ได้ที่ทำให้ผู้กล้าโล่ถูกตั้งฉายาว่าปีศาจโล่เพราะแผนที่เขาใช้นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่คนปกติเขาจะทำกันเลยหลังจากจบศึกตัวของนาฟุมิก็ได้เข้าไปคุยกับมาโมรุเรื่องการที่เออเราจะทำไงให้หมู่บ้านของมาโมรุเนี่ยมีอันกินอันอยู่เขาเลยพูดว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปเร่ขายนะเดี๋ยวจะสอนงานฝีมือให้คนที่มีความสามารถแต่ก็ให้ตัวของมาโมรุเนี่ยไปด้วยก็เป็นการเร่ขายของแบบในภาคแรกๆเลยแต่คราวนี้จะมีตัวของมาโมรุไปด้วยแล้วก็เด็กๆในหมู่บ้านคราวนี้ก็ถัดมาเหตุการณ์หนึ่งเลยซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่เหล่าเด็กๆนะครับรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังแข็งแกร่งไม่พอจึงอยากให้โฮรุนะครับโฮรุนี่เป็นเพื่อนของมาโมรุซึ่งได้รับฉายาว่านักเล่นแร่แปรธาตุปีศาจนะครับซึ่งพวกเด็กๆเนี่ยอยากให้โฮรุช่วยดัดแปลงพันธุกรรมของตัวเองเช่นคีธเนี่ยนาฟูมิกับมาโมรุได้มายังห้องทดลองของโฮรุนะครับเพื่อตามหาตัวของคีธการที่จะเข้าไปห้องทดลองของโฮรุได้นั้นพวกเขาต้องแก้ปริศนาที่โฮรุแล้วเมื่อแก้ปัญหาต่างๆเสร็จเรียบร้อยเขาก็ได้เข้าไปหาโฮรุซึ่งในห้องนั้นโฮรุบอกว่าพวกเด็กๆเนี่ยไม่สามารถทำให้กลายพันธุ์ไปได้มากกว่านี้แล้วแต่สามารถทำให้กลับคืนสู่เผ่าพันธุ์ได้คือง่ายๆคือย้อนย้อนวิวัฒนาการนั่นเองคือไม่สามารถดัดแปลงไปกว่านี้แล้วเพราะดัดแปลงกว่านี้มันจะไม่สนุกสำหรับโฮรุโฮรุเลยย้อนย้อนวิวัฒนาการแทนสามารถทำให้แปลงร่างเป็นสัตว์ต้นกำเนิดได้เมื่อจบเหตุการณ์ที่โฮรุพยายามจะดัดแปลงพวกเด็กๆแล้วตัวของมาโมรุและนาฟิก็ได้คุยกันว่าเขาจะเดินทางไปยังคุเทนโรในอดีตเพื่อไปตามหาบัญชาสวรรค์คนปัจจุบันเมื่อเจอบัญชาสวรรค์คนปัจจุบันครับเธอชื่อนาตาเลียเนื้อหาส่วนนี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับเพราะไม่มีอะไรแค่เป็นการพูดคุยว่าตัวเธอมีหน้าที่อะไรแล้วก็พูดว่าตัวของนาตาเลียเนี่ยเหมือนนาตาเลียเลยนะอะไรประมาณนี้แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับหน้าที่ของเธอแล้วก็ปัญหาที่เธอต้องไปเจออะไรประมาณนี้หลังจากนั้นก็จะข้ามมาเลยครับจนถึงช่วงที่ ชิอันนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเด็กๆในหมู่บ้านของซิลทรางครับได้เข้ามาขอให้ตัวของเนี่ยช่วยเหลือมาโมรุหน่อยตัวของนาฟิก็งงครับว่ามาโมรุต้องมีอะไรให้ช่วยอีกอยากให้คุณช่วยรักษามาโมรุด้วยเป็นไปได้ก็อย่าพาฟิเรียตัวนั้นมาด้วยนะซึ่งนาฟิจะมีฟิเรียตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าฮิโยะนะครับจากนั้นนาฟิก็ได้เดินตามชิอันไปเรื่อยๆเข้าไปในซิลทรัคไปในอาณาจักรแล้วเธอก็ได้เดินลึกลงไปเรื่อยจนถึงห้องทดลองซึ่งห้องทดลองนั้นนะครับมีทั้งไข่เป็นหลอดทดลองมนุษย์เป็นหลอดทดลองสัตว์ประหลาดแล้วในนั้นก็จะมีไข่ใบใหญ่เลยครับซึ่งเดินทางเข้าไปเรื่อยก็ได้เจอกับมาโมรุที่กำลังดัดแปลงพวกเด็กๆในหมู่บ้านหลังจากนั้นนาฟิก็เปิดตัวออกมาแล้วคุยกับมาโมรุว่านายทำแบบนั้นทำไมนายทำไปเพื่ออะไรไอตัวของมาโมรุเองก็บอกว่าตอนนี้หมู่บ้านเราต้องต่อสู้กับอาณาจักรอื่นต้องทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นและเพื่อนำเธอคนนั้นกลับคืนมาฉันจะหยุดอยู่ตรงนี้ไม่ได้หลังจากนั้นเรนก็ได้ออกมาจากที่ซ่อนพร้อมทำหน้าเบื่อหน่ายและพูดว่าช่วยไม่ได้สินะนาฟิพยายามจะคุยกับโม มาโมรุแล้วแต่มาโมรุกลับกดสัญญาณเตือนแบบแล้วก็หลอดทดลองที่เขาทำนั้นก็แตกออกพวกเด็กๆก็ได้ออกมาจากหลอดทดลองนั้นเปลี่ยนโล่ของเขาให้กลายเป็นโล่ที่มีลักษณะคล้ายกับโล่ของเลคิแต่จะมีไม้กางเขนพาดตรงกลางระหว่างโล่ซึ่งนาฟูมิก็สัมผัสได้ว่าโล่เนี่ยมันเป็นโล่แห่งคำสาปแน่นอนนาฟูมิเองก็ไม่อยากจะสู้เลยแต่เมื่อมาโมรุตั้งท่าพร้อมแล้วเขาก็จำเป็นที่จะต้องสู้หลังจากนั้นทั้งสองกลุ่มก็ได้สู้กันอันนี้ผมจะสรุปรวบยอดเลยนะครับว่าพวกเด็กๆที่มาโมรุดัดแปลงนั้นมีความแข็งแกร่งแบบแข็งแกร่งมากๆขนาดลาทาเลียเป็นสายความเร็วแล้วยังตามความเร็วของชิอันแทบไม่ทันเด็กๆคนอื่นๆก็เหมือนกันคือแบบเก่งมากๆแล้วนาฟิเองก็สังเกตว่าทำไมเด็กหมู่บ้านนี้เหมือนกับพวกเผ่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ของซิลเวลเลยเหมือนเวลาจะยืดเยื้อเกินไปมาโมรุเลยจะใช้ท่าเผด็จศึกที่มีชื่อว่า Confusion Target ซึ่งจะเป็นท่าที่สามารถดึงพันธมิตรตัวเองนั้นมาโจมตีที่โล่ของเขาหลังจากนั้นเขาก็ใช้ Karmic Overload เพื่อยิงพลังเหล่านั้นออกไปว่าง่ายคือเป็นเป็นท่าที่จะสะสมพลังโจมตีและยิงออกไปแบบทวีคูณซึ่งเป็นท่าที่แรงมากๆซึ่งนาฟูมิบอกเลยว่าท่านี้มันแรงยิ่งกว่าเลคิยิงเขาอีกหรืออาจจะใกล้เคียงกับท่าระเบิดตัวของโฮโอเลยด้วยแต่ด้วยพลังของเมียน้อยของนาฟูมิทำให้เขาสามารถรับพลังโจมตีนั้นมาได้หลังจากที่ตัวของนาฟูมิรับการโจมตีนั้นได้มาโมรุเองก็เหมือนอยากจะสู้ต่อแต่ตัวเรนกับเด็กๆเองก็บอกหยุดเถอะถ้าท่านั้นเขารับได้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องสู้อีกแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาปรับปรับทัศนคติกันจากนั้นมาโมรุก็ได้บอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำเรื่องพวกนี้ออกมาเขาได้เล่าถึงว่าในอดีตนั้นอาวุธกรงเล็บนั้นได้อัญเชิญผู้กล้ามาซึ่งเธอคนนั้นชื่อว่าฟิโลเลียและฟิโลเลียนั้นก็ได้เป็นเพื่อนกับมาโมรุทั้งสองคนนั้นออกเดินทางและต่อสู้ร่วมกันมาโดยตลอดจนความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นเริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาตัดสินใจว่าเขาจะขอฟิโลเลียนั้นแต่งงานแต่ก่อนจะถึงคราวนั้นพวกเขาก็ได้ต่อสู้กับสัตว์ผู้พิทักษ์ซูซาคุซึ่งในการต่อสู้นั้นฟิโลเลียพยายามจะปกป้องพวกเด็กๆจากซูซาคุทำให้เธอนั้นโดนเปลวไฟของซูซาคุโจมตีจนร่างหายไปหลังจากนั้นมาโมรุก็ได้ปราบซูซาคุลงเขาได้เก็บชิ้นส่วนของซูซาคุเก็บไว้เพราะเขาเชื่อว่าถ้าหากยังหลงเหลือวิญญาณก็จะสามารถชุบชีวิตของฟิโลเลียกลับมาได้แล้วการที่เขาดัดแปลงเด็กๆในหมู่บ้านนั้นก็เพื่อการที่จะหาวิธีที่จะชุบชีวิตฟิโลเลียขึ้นมาหลังจากฟังเรื่องราวของมาโมรุนั้นนาฟูมิจึงตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวเขาจะช่วยเรื่องนี้เองซึ่งรับจังหมายเลขสองครับมองเห็นวิญญาณของฟิโลเลียที่ยังหลงเหลืออยู่ในชิ้นส่วนของซูซาคุรับจังหมายเลขสองกับโฮรุจึงได้ทำการสกัดวิญญาณของฟิโลเลียออกมาจากชิ้นส่วนของซูซาคุหลังจากผ่านไปหนึ่งวันเต็มๆก็สามารถสกัดวิญญาณของฟิโลเลียออกมาได้แล้วในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังพักนั้นอยู่ดี เวลานับถอยหลังของคลื่นก็ได้ปรากฏขึ้น นับถอยหลังหนึ่งชั่วโมง หลังจากพูดคุยกับกลุ่มนาฟุมิมามุรุก็ได้แยกย้ายกันเพื่อเตรียมตัวเข้าต่อสู้กับคลื่น ซึ่งโฮรุนั้นได้นำอาวุธศักดิ์สิทธิ์จำลองนั้นที่เธอดัดแปลงมามอบให้แก่ทุกคนที่สามารถใช้พลังเวทได้ เมื่อกำหนดเวลามาถึงกลุ่มของผู้กล้ากับอาวุธสืบเชื้อสายนั้นก็ถูกดึงตัวไปยังช่องว่างต่างมิติ ซึ่งมันทำให้กลุ่มของนาฟิแปลกใจมากว่าคลื่นที่พวกเขาเจอนั้นไม่เหมือนกับคลื่นในปัจจุบันเลย และมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ซึ่งกลุ่มของมาโมรุเรียกเจ้าพวกนั้นว่าพระเจ้า ซึ่งไอ้พวกพระเจ้านั้นบอกว่าการแข่งขันของเหล่าผู้กล้านั้นกำลังเริ่มต้นขึ้น พวกเขาได้ส่งเหล่าผู้กล้านั้นเข้าไปยังเกมกระดานเหมือนกับเขาวงกตและค่อยๆปล่อย monster ออกมาเป็น wave เป็น wave บทบาทของมาโมรุในตอนนี้ครับเขาจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ค่อยๆมาทีละ wave ส่วนกลุ่มของนาฟินั้นขึ้นไปต่อสู้กับคนที่เรียกว่าพระเจ้า และเมื่อกลุ่มของนาฟิสามารถสังหารผู้ที่ถูกเรียกว่าพระเจ้าได้แล้วนั้น พวกเขาก็ถูกส่งกลับมายังโลก และได้พูดคุยกันว่าทำไมกลุ่มของนาฟิถึงสามารถสังหารคนเหล่านั้นได้ นาฟูมิได้บอกว่ามียาพิษชนิดหนึ่งที่ถ้ามอบให้แก่พวกอมนุษย์หรือ monster ที่มีสติปัญญาแล้วนั้น พวกเขาเหล่านั้นจะมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์แต่ถ้าหากมนุษย์ดื่มเข้าไปนั้นมันจะเป็นพิษร้ายแรงทำให้ถึงตายได้ จากนี้จะเป็นข้อมูลของนิยายเล่มที่ ยี่สิบสอง ซึ่งมันยังไม่มีแปลไทยผมจึงจะสรุปเท่าที่ผมเข้าใจมาให้ฟังนะครับ หลังจากจบศึกกับผู้ที่เรียกว่าพระเจ้านะครับ ตัวของมาโมรุเองก็เฝ้ารอเวลาที่ตัวของฟิโลเลียจะฟื้นคืนมานะครับ คือรอที่เธอจะตื่น คือตอนนี้ร่างกายอะไรสร้างสำเร็จแล้ว รอแค่เธอตื่นขึ้นมา และเมื่อฟิโลเลียตื่นขึ้นมานะครับ เธอก็แจกความสดใสเลย เธอเป็นเด็กสาวที่มีความสดใสร่าเริงมาก และจะเรียกว่าง่ายคือเธอคือเบียว เธอเป็นเด็กเบียวนั่นเอง และตัวของเธอถึงแม้จะเกิดมาใหม่แล้ว เธอก็ยังคงเป็นผู้กล้ากรงเล็บอยู่เหมือนเดิม ถัดไปคราวนี้กลุ่มของทมิกับมาโมรุก็ได้มาคุยกันเกี่ยวกับการแบบเสริมความแข็งแกร่งของแต่ละคนคราวนี้ฟิโลเลียก็ได้สะกิดให้มาโมรุนะโชว์โล่ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาให้นาฟูมิเห็นหน่อย โล่ที่มาโมรุโชว์ให้นาฟูมิเห็นก็คือโล่ดาบเหล็กและโล่ปืนเหล็ก ซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวและ Amazing มาก คือตัวของนาฟูมิคือ Amazing มาก โอ้โหโล่ปืนกับโล่ดาบเลยเหรอ ฉันก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ จากนั้นตัวของโทมิก็ได้ก๊อปปี้โล่นั้นและใช้วิธีเสริมความแข็งแกร่งของค้อนนั่นคือการสังเคราะห์รูปแบบโล่และนำความสามารถเฉพาะตัวของโล่ปืนนั้นมาใส่โล่ของเลคิ ต่อมาบทบาทของมาโมรุก็ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับกลุ่มของนาฟิเนี่ยแหละครับ ก็เนื่องจากมันยังไม่มีแปลไทยผมจึงไม่รู้ว่ามาโมรุมีบทบาทมากแค่ไหนในตอนนี้นะครับ แต่รู้แค่ว่าเขาก็วนเวียนอยู่กับกลุ่มนาฟิคอยช่วยเหลือ ตอนที่ไปเจอกับอาวุธสืบเชื้อสายลดลากเงี้ย แล้วก็ต่อสู้กับพวกของเพียนซ่า แล้วก็ต่อสู้กับพวกที่อ้างตัวประเทพเนี่ยครับ ก็ยังคงวนเวียนอยู่แค่นี้นะครับ และเนื่องจากนิยายมันยังไม่จบด้วย ก็เลยมีข้อมูลแค่นี้ แต่แค่นี้ก็ยาวมากพอครับ ตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากที่ผม spoil นิยายสามเล่มให้จบภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนื้อหาของมาโมรุนะครับ แล้วถ้าหากนิยายเล่มที่ ยี่สิบสอง มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าผมขาดส่วนไหนไปบ้าง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย